จะมีความเป็นเช่นนั้นตามที่เราต้องการ นี่ถ้าหากว่าเห็นคนเขามีปฏิสติปัญญาเฉียบแหลมเป็นกรณีพิเศษกว่าคนใดๆอันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเป็นผู้ทรงสมาธิและวิปัสสนาญาณตามสมควร ถ้ามีฌานสูงมีวิปัสสนาญาณสูงเกิดชาติใหม่ก็มีปัญญาดีมาก มีสมาธิต่ำเจริญวิปัสสนาญาณได้ต่ำก็มีปัญญาดีน้อยแต่ก็ดีกว่าคนที่มีศีลปกติ ชื่อว่าเป็นปัญญาชนคนที่มีความฉลาด และมีความรู้ นี่องค์สมเด็จพระบรมครูแนะนำว่าถ้าเรารู้ตัวเราจะตายเราจะได้ไม่ประมาทในชีวิตคิดจะทำความดีไว้เสมอ นี่คนที่คิดถึงความตายไว้เป็นปกติเป็นคนไม่ประมาทสามารถเป็นพระอริยเจ้าได้ง่าย ตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จไปเมืองอารวี ตอนนั้นองค์สมเด็จพระจินสีทรงแสดงพระธรรมเทศนา ว่าท่านทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิตอย่าคิดว่าเราจะไม่ตาย ในขณะใดที่เราเรายังทรงชีวิตอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูแนะนำให้เขาสร้างแต่ความดี คือพยายามตัดความโลภโดยการยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นคดโกงเขาเอาทรัพย์สินมาเป็นส่วนตน ประการที่สองให้ระงับอารมณ์ของโทสะและพยาบาทมีจิตเมตตาปราณีทรงอยู่ในศีลห้าประการ ประการที่สามองค์สมเด็จพระวิชิตมารกล่าวว่าจงอย่าประมาทในชีวิต จงคิดไว้เสมอว่าเราจะตายเดี๋ยวนี้เราจะตายอีกประเดี๋ยวหนึ่งก็ได้ อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตของเราจะยืนยาวเกินไป องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเทศเพียงเล็กน้อยเท่านี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงเสด็จกลับ นี่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเทศแต่ละคราวพระพุทธเจ้าไม่ได้เทศมาก พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเทศกลับขณะที่เทศชาวบ้านหลายร้อยคนมาฟังกัน แต่ในเวลาเดียวกันนั้นก็มีเด็กหญิงน้อยๆอายุเพียงสิบสามปีมาฟังอยู่ด้วย เมื่อเวลาพระพุทธเจ้าเทศจบพระองค์กลับชาวบ้านก็กลับเด็กสาวคนนี้ก็กลับ เมื่อพระพุทธเจ้ากลับไปแล้วชาวบ้านลุกขึ้นกลับบ้านเทศของพระพุทธเจ้าหล่นอยู่ตรงนั้นหมด ไม่มีใครฟังพระธรรมประจำพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตไปปฏิบัติเลย มีเด็กหญิงอายุเพียงสิบสามปีเพียงคนเดียว มองดูพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นสวยสง่างาม พระสุรเสียงที่แสดงพระธรรมเทศนาก็ไพเราะวาจาที่กล่าวออกไปก็ไพเราะเธอก็จับใจ เมื่อเดินกลับไปก็มีความคิดอยู่เสมอว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสั่งว่าจงอย่าประมาทในชีวิต ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้สร้างความดีมีเมตตาคือมีการให้ทานรักษาศีลเป็นต้น เธอจำพระธรรมคำสั่งสอนของ